วันนี้เรามาที่ บัวทองฟาร์มนะ บ่อตกกุ้งบัวทองฟาร์มบ่อที่สวยๆเนี่ย เออก็อย่างดูอย่างที่เป็น intro นะ ผมก็ จริงๆโทรถามน้องชาญคนที่เสื้อส้มเนี่ย ถามน้องชาญอยู่ไหนอะ บอกเขามาที่เนี่ยบัวทองฟาร์มผมบอก ก็คิดถึงพัง ก็โอเคเพราะว่าผมเคยนัดเขาทีแล้วแล้วผมก็ไม่ได้ไป เพราะงานผมไม่เสร็จไง ผมก็ หงุดหงิดหงุดหงิดมันไม่เสร็จอ่ะมันก็เลยไม่อยากไป ก็ ก็เลย มีโอกาสครั้งนี้ถามเขาว่าอยู่ไหน เขาอยู่บัวทองฟาร์มเนี่ยก็เดี๋ยวตามไป ก็ตามไปก็มาตกด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราทวนนะทวนหน่อยหนึ่งนะว่าไงวันนี้จะเป็นแบบทุกรูปแบบเลย อันนี้วัด แบบล้างแล้วก็ วัดตึ๊บ ล้างนะ มาเดินออกไป แล้วผมก็ล้างไว้แล้วผมก็วัดตึ๊บชั่วโมงนี้นะเออไปที่ไหนนี่เจอแต่ล้างหมดเลยนะใช่ไปวัด ตรงๆเนี้ยไม่ค่อยเจอตัวนะวัดเหมือนโดนผีหลอก อันนี้ก็ล้างเหมือนกัน ล้าง อ๋อนี่นี่วัดตรงๆเลยตึ๊บ โอเคก็อยู่ นะฮะ คือ วันนี้เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นกินแบบไหนแต่ส่วนใหญ่ถ้าวัดเฉยๆเนี่ยก็มีโอกาสพลาดแต่ถ้าอยากให้พลาดน้อยๆเนี่ยก็คือต้องล้าง ต้องล้างให้ตึงแล้ววัด วาดก็มีนะวันนี้ผมอะ <laughs> ใช้ชุด ซี หนึ่ง ของโอลิวัน เอ่อแล้วก็ใช้หัวเชื้อฟิลิโมนของโอลิวัน ไอเลสโซนอะไรของเขาเนี่ย อันนี้ก็ใส่ยกเหมือนกันนะ แต่คือผม ไม่ไม่ได้เอาเบ็ดมาไงผมมีแต่แกนแต่ช่วงหลังๆผมเห็นว่ามัน ดำลงไปลึกอะปื๊ดผมก็เลยวาดวาดวืดขึ้นมาเหมือนกันสองสามตัว บัญชานี่เข้ามาก่อนผมปัก ครึ่งชั่วโมง เขานั่งไปแล้วครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะตกประมาณสามชั่วโมงครึ่ง ผมจะตกประมาณสามชั่วโมง น้องชาเขาได้ไปโลนึงนะแต่ไม่รู้กี่ตัวนะ เนี่ย แต่ตัวนี้วัดเลยคือ มันจมแล้วมันก็เดินค่อยๆดิ่งไปค่อยๆดิ่งไปอย่างเงี้ยวัดเลยปั๊บ นะครับ ถ้าอย่างไอ้สองตัวแรกเนี่ย ล้างไว้ ล้างตึงตึงแล้วเราก็วัดปุ๊บ อ่า คือกุ้งก็คืออัตราคนมันน้อยอ่ะเขาก็ปล่อยไม่ได้มากอ่ะก็เข้าใจนะ ก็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 สนุกนะคือเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าผม ที่ผมชั่งใจคิดว่าเออผมมาที่นี่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยไม่สบายใจเท่าไหร่ คืออยากจะแบบ ให้มันผ่อนคลายบ้างนะ เพราะงานชิ้นเนี้ย จบแล้ววันวันที่ผมไปนะ คือวันที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ยคือกำลังแพ็คส่งให้เขา ตัวนี้เป็นไง อ่าตัวนี้ก็ล้างแล้วก็วัดเหมือนกันล้างวันนี้ล้าง คือวิธีล้างก็คือหมายถึงว่ามันมันเดินแล้วมันค่อยๆลากไปเราก็ล้างไว้ล้าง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 พอมันตึงมันตึงตึงตึงดูที่ปลายเบ็ดอ่ะมันงออ่ะ เราก็กระตุกเลยตึก วัด ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้นะ อ่ะพูดถึงงานว่ามันไม่สบายใจเพราะว่างานเนี่ย อ๋อเนี่ยเนี่ยคนนี้เจ้าของนะชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ ถามว่าอ๋อนี้มาตกแล้วครับอ๋อใช่ ก็มาอุดหนุนหน่อย ถามเขานะว่าข้างบนอ่ะเขายังทำไม่เสร็จเหรอ บอกทำเป็นอะไรเขาบอกก็เป็นร้านอาหารครับพี่แต่อยู่ข้างบนอ๋อยังทำไม่เสร็จ อืม ก็คุยได้แป๊บหนึ่งเขาก็บอกตามบายเลยครับพี่ครับเดี๋ยวผมขอตัว อันนี้ อ่าจะคุยถึงไหนว่าคุยถึงงานว่างานเรา ชิ้นเนี่ยเสร็จแล้วโอเคอย่างทุลักทุเล แต่ชิ้นหน้าเนี่ยจะพาเราเครียดเพราะเราเหลือสองคน กำลังพลเราหายไปสองคนปกติต้องทำสี่คนนะ นี่เห็นไหมวาดเลย มันดิ่งลงไปดิ่งลงไปแล้วเราก็วาดวืดขึ้นมาเลย ใช้แกนเนี่ยแหละ บอยใช้แกนวาดขึ้นมา เดี๋ยวดูนี่มีอะไรไหม เป็นไง ของใคร อ๋อไม่มียังไม่มีนะ อ๋อนี่ก็ชื่อ ชื่อน้องน้องเหม่งนะ เขาเปิดร้านอุปกรณ์ ขายอุปกรณ์ตกปลาตกกุ้ง มีทั้งตกปลาตกกุ้งเลยถ้าใคร สนใจเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตอนท้ายผมแปะไว้ให้ว่าชื่อเพจเขาชื่ออะไร ก็ลองไปอุดหนุนนะฮะ สินค้าดี ราคาถูก อืม ก็ลองไป อุดหนุนน้องเขานะชื่อเหม่ง โกเหม่งเออ เนี่ยชื่อนั้นแหละ อันนี้ผมเป็นไงนะผม อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ปลายคือยกเอาคราวนี้ ชั่งก่อนชั่งแล้วติด เอ๊ะว่ามันรู้สึกมันมี เดี๋ยวยกอีกทีผมวัดเลยตับ อันนี้ตัวเมื่อกี้คือชั่งชั่งก่อน ชั่งแล้วมันมีตัว พอไหม อุปทานมาไหนได้อีกทีที่อ๋อยังอยู่วัดเลย แต่จริงๆมันทำงี้ไม่ถูกนะ ต้องพอ พอเราชั่งแล้วปุ๊บมีน้ำหนักปุ๊บเราวัดเลยนะไม่ใช่ลงไปอีกครั้งแล้วนี้ไอ้ตัวนี้รู้สึกมันจะเข้าปาก อ่าเนี่ยเนี่ยน้อง น้องเหม่งอ่า เขาคุยกันก็อัธยาศัยดี นะครับก็อย่างที่บอกนะขายอุปกรณ์ตกปลาตกกุ้ง อ่าเนี่ยอันนี้เพจเขานะก็ลองไปดูนะ โกเหม่ง fishing สำหรับวันนี้ก็ คงจะหมดเวลาแล้วล่ะเพราะว่าผมจะตกแค่สามชั่วโมงพอแล้ว ก็ได้ฟังเสียงน้ำตกนะ ตลอดเวลาที่ตกก็รู้สึกมันผ่อนคลายขึ้นนะ อันนี้ก็ดีก็ทำให้เรารู้สึกมัน คลายเครียดหน่อยนะ มันมันเหมือนกับการบำบัดบำบัดทางจิตนะ <laughs> บ่อเนี่ย คือมันมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกเราสบายมันผ่อนคลาย ผมก็รู้สึกผ่อนคลายนะ กลับไปก็ตื่นเช้ามาก็โอเคสดชื่น ก็ มีแรงสู้ต่อไปก็ต้องสู้นะ เพราะว่า ทำไงได้นะ สัญญามันก็เซ็นไปแล้วนะ เราก็ต้องทำไปครับ สู้ให้ถึงที่สุด มันก็คงไม่มีอะไรในชีวิตนะที่ได้อะไรมาง่ายๆนะ ทุกอย่างมันก็ต้องไฟท์นะ ต้องสู้ต้องดิ้นรน แต่เพียงแต่ว่าเราอย่าย่อท้อมัน คือเหนื่อยเราพักได้นะ แต่อย่าย่อท้อ ขออย่างเดียว ถ้าเราไปมองกระจกอ่ะ ขอให้รู้ว่าคนที่อยู่ในกระจกเป็นใคร ถ้าเรามองกระจกเห็นหน้าตัวเราเองแล้วเราจำหน้าตัวเราได้เนี่ย โอเค ก็ต้องมีจุดยืนเนี่ย นะ ไม่ใช่ โอ้โห น้ำเน่า ไม่ไหว ไม่ละอายใจ วัดอีกแล้ว ได้มาติดก้ามมานะ นี่ผมต้องนุ่มนวลกับมันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหลุด ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เท่าไหร่ผมได้ ได้สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัว สิบสองตัว สิบสองตัว แปดขีด สำหรับแมตช์นี้นะ น้องก็ขอดูใช้เบ็ดอะไรอ๋อใช้เบ็ดแกนธรรมดาครับ ได้มาสิบสองตัว แปดขีด สามชั่วโมง สามร้อย ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับแมตช์นี้ ก็ถ้ามีโอกาสกลับมาใหม่นะ ใครที่ยังไม่เคยมาลองดูนะครับ บ่อนี้ก็ถือว่าสวยมาก อ่า สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนเล็กๆก็แล้วกันนะครับ เอ่อ จริงๆเราก็ทำมาถึงคลิปเนี้ย หนึ่งร้อยสิบสี่ คลิปแล้ว เอ่อ ผมก็ ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ ขอบคุณคนที่ติดตามและไม่ติดตาม ยังไม่ได้ติดตามช่องเรานะ ก็ถ้าไม่มี คนดู ผมก็คงไม่ได้ทำมาถึงขนาดนี้ได้นะ อืม ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็มีบ้างที่เหนื่อย มีบ้าง ที่ ที่ท้อ อืม แล้วเราก็มาหาจุดยืนเรานะว่า เอ๊ะ ตอนแรกวัตถุประสงค์เราทำเพื่ออะไร ทำว่าเรา เราอยากบอกวิธีการตกนะ เอ่อ แต่ แต่ต้องออกตัวก่อนผมเป็นคนที่ตกกุ้งไม่เก่งนะ เดี๋ยวดราม่านะ เดี๋ยวมีคนเข้ามาคอมเมนต์ คือ ตกกุ้งไม่เก่งหรอก วันหนึ่งเราไปเจอโอลิวัน ไปเจอเขา แล้วเขาก็สอนเรา แล้วเราก็มา ตกเองอีกหลายสิบชั่วโมง จนเรา เราเข้าใจแล้ว อ๋อ มันต้องประมาณนี้อะไรเงี้ย เออ เราก็อยาก อยากนำสิ่งที่เรารู้นะ ไปบอก กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะสำหรับคนที่ตกกุ้งไม่เก่งนะ ว่ามันต้องทำไง เราถึงจะได้กุ้ง ทำไงเราถึงจะ จัดการกับมันได้ เออมันก็เป็นพลังให้ผม ทำ YouTube ในช่องมีแสบ Channel เนี่ย อืม จนถึงวันนี้ก็ ปีกับอีก ยังไม่ถึงเดือนนะ อืม ก็ถามว่าเป็นไง มันเร็วมากเลยนะ มันเร็วมากเลยปีนึงนะ แต่ก็ยังทำต่อไปไหมก็คิดว่ายังจะทำต่อไปถ้า ยังมี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะยังสนับสนุนผมอยู่นะ หรือยังมีคนที่เขาตกกุ้งไม่เก่งอ่ะเขาก็อยากรู้แต่เขาก็ไม่มี guideline นะ ผมก็อยากเป็นช่องหนึ่งที่จะคอยบอกว่า เราจะจัดการยังไง จะทำไง เราถึงจะได้กุ้งนะครับ เอ่อ เชื่อว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ คลิปเนี่ย ถ้า เอ่อ เอฟ ซี รายการเรียก เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ผมเนี่ยเข้าไปดูเนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องอะไรเนี่ย ค่อยๆดูเนี่ย ผมว่ามันจะตอบโจทย์ ทุกแง่ทุกมุมอ่ะ ไม่ว่าแง่ไหนมุมไหนเนี่ย เพราะว่าเราทำไว้ค่อนข้างจะทุกมุม cover หมดอ่ะ ว่าเราจะทำยังไงที่เราจะจัดการได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าผมใช้เบ็ดของโอลิวันนะ ซึ่ง เขาก็ปัจจุบันนี้ผมใช้ฟรีแล้ว ผมไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ ก็โอเค มันก็ทำให้เราประหยัดเพียงที่นิดนึงนะ เพราะว่าการทำเนี่ยเราก็ไม่มีคนที่มา subsidize เราไม่มีคนที่ support เรา เราก็จ่ายเงินเราล้วนๆนะ หนึ่งร้อยสิบสี่คลิป เอาว่า ค่าอาหาร กินทั้งกินนอกร้านกินในร้านนะเอาว่าค่าอาหารแล้วกันนะครับ ค่าน้ำมัน ค่าตก ครั้งหนึ่ง เราลองคิดดูว่าครั้งหนึ่งเท่าไหร่ แล้วก็ เอาคูณไปหนึ่งร้อยสิบสี่คลิปอะ <laughs> เป็นไงได้ไหมแต่ก็ตรงนั้นผมไม่ได้ว่าเอ่อมันเป็นสาระอะไรนะเพียงแต่ว่า ถ้าเราไม่มีความมุ่งมั่นอ่ะเราก็คงจะไม่ได้ทำแล้วตอนนี้ว่า เอ่อผมยังมีคนที่สนับสนุนผมคือก็ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ยังมีพี่ๆเพื่อนน้องๆนะที่ยังตกกุ้งไม่เป็น จะตกกุ้งยังไม่เก่งนะก็ยังเข้ามาดูเรา ผมก็ขอบคุณขอบคุณจากใจจริงนะฮะว่า มันทำให้เรามีกำลังใจนะในการที่จะทำต่อไป นะครับ แม้แต่ในช่วงเนี้ย ในช่วงวิกฤตของผมเลย <laughs> เพราะเพื่อนผมป่วยไปสองคน ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยก็จะเหลือ สองคน ซึ่ง เราจะต้องทำงานก้อนใหญ่ขึ้น และให้ทันเวลา เออ ตามที่ รันไทม์เลย คือ ต้องพยายามทำทำพอทำให้เราเหนื่อยนะ ผมก็จะ ต้องมีเวลานิดนิดหน่อยหน่อยเลย ผมก็รีบไปตกกุ้งเลย ผมอาจจะไม่ได้ตก เดี๋ยวช่วงนี้ต้องเข้าใจผมนิดนึง ผมจะไปไกลอะไรมากไม่ได้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทัน นะครับ ก็พยายามพยายามที่จะ ทำให้ได้ดูกัน หรือพยายามตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่มัน เป็นการทัวร์ เออ เป็นการทัวร์ บ่อที่เราไม่เคยไป ก็พยายามจะไปบ่อใหม่ๆนะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้ไปบ่อใหม่มันต้องมีอะไรใหม่ๆนะ อืม หรือมันติดพันอยู่ อย่างเช่น เทคนิคการตกปูดำนะ EP หนึ่งเนี่ย คือมันก็ยังติด เราก็ยังไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ที่เรา มาบอกชาวบ้านเขาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือมันฟุกเอาไอ้วันนั้นเนี่ยที่ได้เจ็ดตัวเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปใหม่ ถ้าไปครั้งมันได้แสดงว่าโอเค แล้วก็ เอาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ย เอาวิธีการเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ จะได้จัดการปูได้นะ ว่าเราจะต้องทำไง ถึงจะได้ปูกลับบ้านนะ แต่ต้องระวังนะ โห มันหนีบผมนะเนี่ย จมูกเล็บเนี่ย โอ้โห เจ็บมากเลย แต่ว่าผมตัดทิ้งไปผมอาย โอ้ร้อง ร้องเสียงดังด้วย ก็เลยตัดทิ้งไปแล้วก็ น้องปุ๊กก็มาช่วยนะ ผมว่า อืม นี่นี่นี่ยังเจ็บอยู่ ก็ยังเจ็บอยู่ ก็ยังรู้สึกเราเจ็บ แต่ก็น้อยลงแล้ว ก็โอเค เดี๋ยวจะไปครั้งหนึ่ง ไปดูว่าจะต้องทำไง ยังไงเนี่ยผมก็ ยืนยันว่าผมอ่ะเป็นคนตกกุ้งไม่เก่งนะ ตกปูไม่เก่ง แต่ผมยังตกได้เลย เห็นไหม บางวันนี่ผมตกเหมือนเทพเลยนะ โอ้โห แสดงว่าไง แต่ว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะที่ยังตกกุ้งไม่เก่งนะ อยากจะตกเก่งนะ เข้าไปดู สละเวลาตัวเองแล้วเข้าไปดูทีละคลิปนะ คือเราดูอันเดียวนะ เราอาจจะแบบซึมซับอะไรไม่ได้เข้ามา ไม่ได้มากหรอก เดี๋ยวพอเราเราดูไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะ ออโมซิสก็ค่อยซึมซับไปนะ แล้วมันก็เป็นประสบการณ์สะสมที่มันซ่อนอยู่ เวลาที่เราไปตกเนี่ย มันอยู่หน้างานเนี่ย ไอประสบการณ์สะสมอันนั้นแหละ มันจะส่งผลมาให้เราต้องจัดการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ทำให้เรารู้ได้ไง รู้จากประสบการณ์สะสมนะ ที่มันซ่อนเอาไว้ มันออกมาแผงฤทธิ์แล้ว ทำให้เรา จัดการกับกุ้งหรือปูได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องมีเวลาดู ต้องมีเวลาศึกษา ต้องเข้าใจมันนะ อย่างที่ผมบอก ทีนี้ผมก็พูดไว้ก่อนว่าผมอะใช้อุปกรณ์ของ Only One เพราะว่า มันง่ายและอย่างหนึ่งที่สำคัญคือว่าเขาไม่เก็บตังค์ผม เขาให้ผมใช้ฟรี เพราะว่า ผมช่วยเขาขายนะ แต่ผมไม่ได้ตังค์กับเขานะ แต่ก็คือว่าเรารู้สึกว่าขอบคุณเขาทุกครั้งนะ เวลาที่เราตกได้นึกในใจเออ ขอบคุณให้วัน ไม่ทำให้อาย วันนี้ตกได้เหมือนเทพเลย อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าพูดในใจนะ นะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณคนที่ยังไม่ติดตามด้วยอาจจะแบบยังไม่รู้จะติดตามดีไม่ติดตามดี ก็ดูไปก่อนสักสองสามคลิป ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์มีสาระบ้างนะ ก็ ค่อยกดติดตามก็ได้นะครับ เอ่อคลิปนี้ผมก็ฝากให้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel นะครับของเรานะครับ แม้แต่ในแต่ละคลิปนะที่ดูนะ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์ด้วย นะครับ ว่ามันมีความหมายนะ มันมันมันทำให้คนทำคือผมเนี่ยมีกำลังใจนะ ที่จะทำคือ อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ อยากจะเอา สิ่งที่คิดว่ามันมีประโยชน์กับคนดูเนี่ยนะ ออกมาเผยแพร่ นะครับ ก็ ขอเพียงกำลังใจ ช่วยกด ไลค์กดติดตาม ในแต่ละคลิปก็เข้าไปกดไลค์ ให้กับเรา ยังไงอย่าลืมนะฮะ ช่องเราเป็นช่องเล็กๆแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะว่าจะไปที่ไหนนะ คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ